เท่าไหร่จ๊ะ
หนึ่งร้อยครับ
ได้จ้ะ
เอ้ย ไม่ต้องเดี๋ยวช้าจ่ายเอง
ได้เลยได้เลย
มีจ่ายเพ่ ไปกลับกันเถอะ
เดี๋ยวครับ นี่มันแบงค์ปลอมนี่
เป็นไปได้ไง
เอาก็ดูสิมันขึ้นสีแดงแสดงว่าเป็นแบงค์ปลอม
พี่ พี่ดูดีๆหรือยัง
นี่ไง ชัดพอไหม รอพอ รอพอ
โอ้พี่พี่พี่ใจเย็นใจเย็นคือพอเราไม่รู้ว่านี่นี่เป็นมือปอพอเราไม่รู้จริงๆ
น้องเป็นคนประเทศเพื่อนบ้านใช่ไหม
ใช่
ถ้าให้พี่เดานะ แสดงว่าไม่มีงานไม่มีเงิน แล้วก็อยากกลับประเทศตัวเอง ได้ งั้นเดี๋ยวพี่แจ้งความเอง
เฮ้ยพี่พี่อย่านะคะพวกเราไม่ได้ตั้งใจจริงๆพี่
หุบปากกว่านี้ คิดจะเอาเงินปลอมมาซื้อของฉันงั้นเหรอ ไปโรงพักกับฉันเดี๋ยวนี้ไป
เออเดี๋ยวก่อนค่ะพี่เดี๋ยวก่อน น้องคะพี่เป็นทนายพี่ช่วยเราได้ ขอโทษนะคะขอคุยกับเจ้าของร้านหน่อยค่ะ
ผมนี่แหละครับเจ้าของร้าน น้องรู้ไหมว่าใช้จ่ายเงินปลอมในประเทศไทยข้อหามันหนักขนาดไหน ให้เรื่องมันจบตรงนี้เลยดีกว่า จ่ายมาพี่สองหมื่นแล้วเรื่องก็จบ ถ้าไม่อย่างนั้นถ้าตำรวจมาถึง เรื่องก็จะบานปลายไปมากกว่านี้ แล้วน้องก็จะโดนข้อหาลักลอบเข้าประเทศด้วย
โห สองมือ
เราไม่มีให้หรอกเยอะขนาดนะ พี่ธนาพี่ธนาช่วยเราสิ
พี่ว่าเรื่องเนี้ยเราสองคนผิดเต็มๆเลยนะ ยอมจ่ายค่าเสียหายให้พี่เขาไปเถอะ ก่อนที่เรื่องมันจะบานปลายมากกว่านี้
มา
เพ่พี่อย่ามาถามเราเลยเงือเยอะขนาดนั้นเราไม่มีจ่ายหรอก ถ้าเป็นแบบนี้นะเรายกให้ตำรวจจ่ายดีกว่า ปาดีเราไปให้ตำรวจช่วยดีกว่า
เออ น้องน้องเดี๋ยวก่อนค่ะน้องน้องคะ น้อง น้องน้องเดี๋ยวก่อนน้อง น้องน้อง น้อง น้องลองคิดดูดีๆนะน้องสองคนเป็นคนประเทศเพื่อนบ้านถ้าเกิดว่าน้องไปแจ้งความเนี่ยยังไงตำรวจก็เอาผิดเราอยู่ดีเผลอๆโดนข้อหาหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำ เชื่อพี่เถอะพี่เป็นทนายพี่รู้ดี
พวกเราสองคนไปโคถูกกว่าหมา นี่เอกสาร ยางานเราก็จะแจ้งความ แค่รีบโทรหาตำรวจกะ
ได้ ฮัลโหล คุณตำรวจ โอเคโอเคโอเค
ก็เธอแจ้งตำรวจแล้วว่า คิดว่าตำรวจจะเชื่อเหรอ
แต่เราสองคนมีเอกสารโคทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายเพราะเราสองคนไม่จำเป็นต้องกลัว
แล้วแน่ใจได้ยังไงว่าเอกสารอยู่ครบ
ก็ลาเพื่อดูเอกสารกันมาเมื่อกี้ ว้าแพ้ เอกสารหา ไม่มีเลย
ไปเฝมือแกใช่ไหม
โถโถโถ พูดอะไรอย่างนั้นล่ะ ถ้าตำรวจรู้ว่าพวกแกใช้เงินปลอมพวกแกโดนหนักแน่ ฉันไม่พูดอ้อมค้อมละจ่ายมา แล้วก็ทำเหมือนว่า เรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นเพียงความฝัน จ่ายมาสิแล้วฉันจะปล่อยแกไป
ไอ้ชั่ว แล้วแกพูดเราแบบนี้ทำไม รู้ไหมกว่าที่พวกเราจะหาเงินมาได้แต่ละบาทไม่ยากลำบากแค่ไหน ถ้าแกจะเอาเงินเราพวกเราบอกเลยพวกเราไม่ให้
แกจะจ่ายหรือไม่จ่าย ถ้าไม่จ่ายเนี่ย พวกแกติดคุกหัวโตแน่ จ่ายมา จ่ายมาสิ แต่จะว่าไป สร้อยนี่ก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย ฉันขอนะ พวกแกสองคนไปได้ละ
มาเอาโซ่เราไปแล้วอ่ะ ไอ้โซ่แกขนาดนี้
ไอ้พวกนั้นเรื่องมากใช่ไหมเลย คิดว่าจะเอาไม่อยู่ซะละ เออพี่ พรุ่งนี้ เราไปหาเหยื่อเพิ่มกันดีไหม
แต่เดี๋ยวนี้เราได้เยอะนะ พี่ว่าพักก่อนดีกว่า
งั้นก็ได้
ได้มาเท่าไหร่แล้วล่ะ
ตำรวจ มาได้ไงวะ
นั่นนี่พี่
ก็ตอนที่แกแอบเอาเงินปลอมใส่กระเป๋าเราไง
แกรู้ได้ไง
พวกเราคือตำรวจ มีแจ้งความมาเยอะมากเกี่ยวกับการกระทำของพวกแก มีเจ้าทุกข์มาร้องเรียน แต่กลับไม่มีหลักฐาน พวกฉันเลยต้องลงมาสืบให้เห็นกับตาไงล่ะ
คุณตำรวจครับผมถูกหลอก เมื่อวานผมไปทานข้าวมา พอถึงตอนจ่ายเงินเขาบอกว่าผมจ่ายแบงค์ปลอม ผมไม่มีหลักฐานอะไรเอาผิดเขาได้ เขาก็เลยเรียกร้องค่าเสียหายจากผม แต่ผมมั่นใจนะครับว่าเงินที่ผมจ่ายไปคือเงินจริง
เอาไงต่อดิพี่
สวยแล้วไง
การหากินบนความทุกข์ของคนอื่นแบบเนี้ย มันไม่ยั่งยืนหรอกนะ เราก็รู้ใช่ไหมว่าเงินมันหายากขนาดไหน ถึงได้ใช้วิธีมักง่ายแบบนี้ พวกเธอชอบเอาเปรียบเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน อย่างนี้ต้องลงโทษให้หนัก จ้ะ เอาตัวมันไป
หนีสิ
เฮ้ยอย่านะเฮ้ยปล่อยฉันนะ ปล่อยฉันเฮ้ยอุ้ยปล่อยฉันดิ
อยู่นิ่ง
เฮ้ย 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 ปล่อยสิ ปล่อย
ไป เอาตัวไปโรงพัก
เฮ้ย ปล่อย ปล่อย
โอ้ย